สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันนะคะ ก็ หลังจากที่เราไปดึงรถเสร็จนะคะ แล้วก็จวดกลับบ้านมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ทุกคนมาทั้งพุงทั้งข้าว ดู <laughs> มาหมดเลยนะคะ ตอนนี้ก็ช่วยกันถอดอยู่นะคะพ่อมาช่วยถอดนะคะ ทุกคน ก็ เสียนกยังไม่มานะคะ เพราะว่า น่าจะเก็บยังไม่เสร็จเนาะพี่นายก็จะเป็นคนขับรถดำมานะคะ ก็รถปิกอัพเล็กก็มาแล้วเนาะ ตอนนี้เสียเนกกับพ่อก็ถอดอยู่ ดูคนให้กำลังใจ เตรียม นั่งให้กำลังใจ เป็นผู้ชมที่ดีแท้ พามาชมนะคะ มันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเหล็กที่เจโบซื้อมาเมื่อเช้านะคะ แต่ซื้อมาไม่ครบนะคะ ทุกคน พรุ่งนี้ต้องจวดไปซื้ออีก โอ้โอ้ มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็ถอดกระจัดกระจาย เร่งถอดอย่างเดียว ก็ล่าสุดเซนิกเปียกรอบหนึ่งแล้วจนแห้งแล้วก็ไปเปียกอีกรอบจนเกือบแห้งแล้วนะคะ <laughs> สักแห้งสักแห้งเด้อ ก็ทำรถทำอะไรเสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะค่อยถึงเวลาอาบน้ำนะคะ ทำงานให้เสร็จก่อนเนาะ ระวังนะ ถอดออกหมดเลยนะคะ โอ้ฟันเบี้ยวเลย โอ้โอ้โอ้ ตกใจหัว อ๋อ ก็พามาดูบรรยากาศนะคะ เสร็จงานถ้ารถไม่มีปัญหาเราก็เช็ดรถนิดๆหน่อยๆเราก็กินข้าวแล้วก็แยกย้ายกันนะคะ ก็ถ้ารถมีปัญหาก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนกลับมาก็ต้องซ่อมให้เสร็จก่อนนะคะแล้วถึงจะทานข้าวทานอะไรเนาะก็ถือว่าถ้ามันมีปัญหาเยอะมากจริงๆนะคะก็ไปกินข้าวก่อนแล้วค่อยกลับมาลุยซ่อมต่อนะคะยังไงก็ต้องซ่อมให้เสร็จภายในคืนนี้นะคะถ้ามันมีอะไรเนาะ ถ้ามันมีอะไรนะคะก็ถ้าไม่มีอะไรก็ไม่เป็นไรรอพรุ่งนี้เหมือนเดิม นะคะ เดี๋ยว ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ ก็ จะประมาณนี้เนาะงานในบ้านเรานะคะ พิธี พ่อค้าเกี่ยวข้าว <laughs> เปลี่ยนจากพ่อค้าขายวัวรับซื้อวัวควายไปเป็น <laughs> เถ้าแก่ รถเกี่ยวบ้างนะคะทุกคน พี่เสร็จยังพี่เสร็จยัง
เสร็จแล้วมันขี้
มาขี้นิดเดียวเอง
เอาไปอันหนึ่งบักใหญ่
มา
อย่ามานะอย่ามานะระวังเหยียบไอ้นั่นเด้อเด็กน้อย
เย่เย่เย่
แหน่อยู่เกิดเป็นลวงตาน้องเลย มาใบนี้ จัดครบ ไม่จัดครบหรือแต่จัด เดี๋ยว จัดครบเลยตรงดิ
พี่มานี่มา
เคยนี่ ไปเป็นเต้น เกียร์นี่ออกไหม
เกียร์ไปเกียร์ไม่ใจดิ
จ้ะ ไม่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 
เปิดมาเลย
ไม่ต้อง
ดูมือ
ก็มาต่อกันนะคะทุกคนหลังจากเมื่อคืนก็ซ่อม3 ทุ่มถึง4 ทุ่ม ก็ตอนเช้าก็มารันยาวกันเลยนะคะทุกคนตอนนี้เจโบก็ไปซื้ออะไรตั้งแต่ตี 5มืดอยู่นั่นแหละ มันก็ยังไม่สว่างเนาะตี 5มันก็ยังไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะคะ ก็นั่นแหละเห็นว่าไปซื้ออะไรที่ไหนไม่รู้นะคะทุกคน แต่แกน่าจะขับรถปิกอัพแกไปนะ ก็อันนี้มา ต่อเลยนะคะเลาะ ออกให้หมดเลยนะคะ ก็กำลังหาอะไรอยู่เนาะ จ้า ส่วนฝั่งสีนี้ก็อัจจรบีนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นลุงสะนะคะ ไปทางโน้นไปทางโน้น
ก็อะไรใหญ่ ก็อะไร
ช่วงเช้าของเรานะคะทุกคน ไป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  เช็ครถนะคะวันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าสองคันจะออกไปเกี่ยวที่เดียวกันหรือว่าแยกกันไปนะคะทุกคนแต่คือแน่ๆรถเซนิกก็อะไรยังไม่มานะคะก็คือรออะไรก่อนเนาะก็ส่วนฟันส่วนอะไรเซนิกก็ เกียร์ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะอันนี้ก็คือรอใส่ฟันอยู่นะคะก็ ช่วงนี้ก็เซนิกก็เช็ครถอัจจารปีไปก่อนนะคะฝั่ง เจ้าสมบูรณ์ก็เช็คเหมือนกันนะคะทุกคน ก็ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะ ไปดูวัวกันนะคะทางตรงทุงกับข้าวเสร็จแล้วเนาะ ก็จะไปดูวัวอย่างเช่นเคยนะคะทุกคน ไป ไปเร็ว ไปเร็ว ปั้น ปั้นไปเลย ปั้นไป <laughs> มาปั่นมา ปั่นมา แล้ว ปั่นแล้ว เต็ม ปั่นมาทางนี้ปั่นมาไปทำไมทางน้ำ ก็ไปค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ